สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราพามาอยู่ที่อำเภอศรีเทพนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นสวนของท่านสนอนะฮะอันนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนตอนนี้มันเป็นไม้เศรษฐกิจมาแรงนะครับที่คนปลูกกันทุกจังหวัดนะฮะปลูกกันทุกจังหวัดเป็นไม้ที่ราคาแพงที่สุดในตลาดจีนและเป็นไม้เศรษฐกิจที่แพงที่สุดในบรรดาไม้เศรษฐกิจทุกอย่างที่เคยมีในเมืองไทยมาก่อนนะฮะตัวนี้เป็นไม้ที่แพงที่สุดติดอันดับหนึ่งในสามไม้ที่แพงที่สุดในโลกนะฮะ ก็ลองดูนะครับอันนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะฮะที่ท่านปลูกมาพื้นที่ตรงนี้นะครับปลูกรวมๆแล้วรวมประมาณสองร้อยไร่นะครับสองร้อยไร่เห็นไหมครับสุดลูกหูลูกตา ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ในจังหวัด จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะดินก็ดีมากแล้วต้นก็โตมากนะครับโตเร็วมากอันนี้เป็นเกษตรแปลงใหญ่ที่ผมอยากจะพา เกษตรกรทุกท่านนะครับท่านผู้ชมนะฮะมาดูว่าเกษตรแปลงใหญ่แล้วทำให้มันมีเงินเยอะๆเนี่ยทำยังไงท่านรู้ไหมครับว่าส่วนนี้สำคัญยังไงส่วนนี้ก็คือถ้าเกษตรแปลงใหญ่ทำได้ขนาดนี้นะครับ ผลตอบแทนนะครับของไม้ชนิดนี้ผลตอบแทนเนี่ยสิบปีผ่านไปอยู่ที่ไร่ละประมาณหนึ่งล้านบาทท่านลองคิดดูว่าเขาปลูกสองร้อยไร่เป็นเงินเท่าไหร่นะฮะประมาณร้อยสองร้อยล้านบาทอันนี้เราไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะครับมันเป็นเรื่องจริงนะเพราะไม้ชนิดนี้มันแพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่า ท่านก็ลองคิดดูว่าพยุงถูกกฎหมายด้วยนะฮะทุกทุกต้นมีใบส่งออกได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งออกไปขายยังประเทศจีนมูลค่าเพิ่มมันสูงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่านะฮะ อ่าก็คือแพงที่สุดละอ่าอันนี้นะครับคุณคุณพ่อนะฮะท่านที่ดูแลในสวนของท่านสนอนะครับผมอยากถามหน่อยครับว่าที่ปลูกไปแล้วรวมประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ปลูกประมาณหนึ่งร้อยไร่ครับ
ประมาณหนึ่งร้อยไร่หนึ่งร้อยไร่ก็ประมาณอ่าหมื่นกว่าต้น
ครับผม
หมื่นกว่าต้นนะฮะแล้วก็ปลูกเพิ่มอีกสรุปแล้วอ่าที่จะปลูกรวมๆกันประมาณสองร้อยไร่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ประมาณสองร้อยไร่มีกี่แปลงครับ
ครับครับครับประมาณสอง อ่ามีทั้งหมดสามแปลงครับ
สามแปลงนะ
ครับผม
แล้วเวลาปลูกนี่ปลูกกันยังไงครับเพราะว่าต้องถามต้องถามนะครับถามเผื่อท่านผู้ชมนะครับว่าเวลาปลูกนี่เราจะมาขุดปลูกทุกต้นเป็นหมื่นต้นเนี่ยลำบากนะครับอันนี้ใช้ใช้อะไรครับ
อ๋อ ต้องใช้เป็นรถไถครับ
เป็นรถไถ
ติด ติดอ่าหัวเจาะ
ครับ
เพื่อเจาะจะได้เบาเรื่องแรงงาน
ครับ
ประหยัดเรื่องแรงงานนิดหนึ่งเราก็ อาจจะได้ประหยัดต้นทุน
ครับผม
อะไรทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเราก็ ทำธุรกิจตัวนี้ก็เหมือนทำใหญ่นิดนึง
ครับ
แล้วก็เพื่อ แบ่งเบาภาระแรงงานทุกอย่างทุกอย่างนะครับ
ครับ
เพื่อจะได้ผลดี
ตัวนี้ก็จะเป็น ครับจะเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ในอนาคตนะฮะสำหรับ เป็นวิทยาทานนะครับเมื่อกี้ก็คุยกับท่านสนอนะครับเจ้าของสวนเนี่ยท่านท่านสนอก็บอกว่า เชิญเชิญมาถ่ายทำได้เลยนะฮะตรงนี้อยากจะเป็นวิทยาทานให้กับเกษตรกรนะครับหัวรุ่นใหม่เกษตรกรคนใหม่ที่อยากจะปลูกไม้เศรษฐกิจราคาแพงคือ ไม่อยากปลูกพืชผลทางการเกษตรที่ราคามันถูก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 แล้วถูกอีกนะครับราคาทรงและซุดอยู่อย่างนั้นน่ะไม่รู้กี่ปีกี่ชาติมาแล้วมันเป็นแบบนั้นนะฮะแต่ตัวนี้มันเป็นไม้ที่แพงนะครับแพงอย่างน้อยๆไม้ที่แพงอันดับหนึ่งในตลาดจีนมันลดมาเป็นอันดับหกอันดับเจ็ดมันก็ยังแพงอยู่ดีนะฮะแล้วมูลค่านะครับในพื้นที่ผืนนี้ หนึ่งร้อยไร่นะครับหนึ่งร้อยไร่เนี่ยมูลค่าเป็นร้อยล้านบาทสองร้อยไร่ก็สองร้อยล้านบาทนี่ท่านลองลองดูนะครับผมจะติดตามสวนนี้จนถึงถึงถึงขั้นที่ว่าขึ้นทะเบียนส่งออกนะครับเรียบร้อยปุ๊บแล้วส่งไม้ออกไปยังประเทศจีนนะครับถ้าโตขึ้นมาส่งไม้ออกยังประเทศจีนสามารถทำเงินนะครับให้เกษตรกรได้เป็นหลักร้อยล้านจริงๆหรือเปล่านะเดี๋ยวลองติดตามสวนนี้ สวนนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ดีที่เกษตรแปลงใหญ่ก็ทำได้ขนาดนี้ส่วนเกษตรกรทั่วไปนะครับท่านมีที่หนึ่งไร่สองไร่สามไร่หรือมีที่รอบบ้านท่านก็ปลูกได้นะครับเพราะไม้ชนิดนี้นะครับมันแพงจริงแล้วมันก็ยังขาดตลาดอยู่เยอะนะฮะ ทางจีนทางเวียดนามเนี่ยต้องการเยอะตัวที่เราปลูก ตัวที่เราปลูกอยู่เนี่ยคือพยุงถูกกฎหมายนั่นเองอ่าคุณพ่อครับคุณพ่อมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย ไปรู้มาจากไหนครับแล้วอะไรยังไงท่านเสนาะถึงสนใจอยากจะปลูกตัวเนี้ยฮะ
อ๋อพอดียังเขาพาไปดูงานของพ่อเลี้ยงสมคิด
พาไปดูงานของพ่อเลี้ยงคิด
ครับผมแล้วก็ที่ลำพูน
ที่ ที่จังหวัดลำพูนนะฮะ
ครับพอไปเห็นแล้วก็ถูกใจมากครับ
พ่อเลี้ยงคิดปลูกเยอะฮะ
ปลูกก็ตอนนั้นก็ที่สอบถามก็ประมาณสักเจ็ดสิบถึงแปดสิบไร่ครับ
ครับผม
ก็อย่างเขาก็ ทำหลายๆอย่างเขาก็บอกว่าก็ก็ไม่โอเค
ครับ
พอมาเจอพยุงตัวนี้เขาโอเคเขาก็ ทุกอย่างที่ที่เขาปลูกอยู่เขาก็รื้อรื้อทุกอย่างเลย
ครับ
เพื่อที่จะลงไม้ตัวนี้
ครับ
เป็นพืชที่ว่าเขา
แล้วเห็นแล้วโตเร็วไหมฮะโตไหมฮะที่ของพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงคิดนี่กี่เดือนครับกี่เดือนกี่ปีโตยังไงฮะ
โตโตเร็วมากครับ ครับ อ่าที่ไปชมของเขาตอนนั้นเขาบอกว่าปีสี่เดือนครับผม
ครับ ครับ
ปีสี่เดือนเขา สูงตัด
ประมาณกี่เมตรฮะ
อ่าน่าจะสามเมตรห้าสิบไปแล้ว
ครับผม
ตัดยอดแล้วเรียบร้อยของเขา
ครับแล้วลำต้นโตไหมฮะ
ลำต้นก็โต
ครับ
พอใจของเขาแล้วเราก็เลยถึงได้
มั่นใจเลย
อ่ามั่นใจเลย
มั่นใจเลย
มั่นใจเลยเราก็ถึงได้ตกลงปรงใจกัน
ครับผม
ครับ
ว่ายังไงก็เอาละตัวนี้ละ
ครับผม
เพราะว่าเมื่อก่อนเคยทำอะไรมาฮะที่เขตตรงนี้ครับเคยปลูกอะไรมาก่อน
อ่า ทำ ทำอ่า ไร่อ้อยครับผม
ทำไร่อ้อยนะ
ครับไร่อ้อยเราก็ได้ผลผลิตประมาณหนึ่ง
ครับผม
อ่าเพราะว่าที่เราก็ต่ำสูง
ครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ที่เสมอเนาะครับ
ครับ
ทีนี้เราก็ พอมาตัวนี้เราพอใจมาก อ่าการ ดูพ่อเลี้ยงอะไรเรียบร้อยเรา ดูผลผลิตยังไงก็คำนวณดูฝ่าอ่าดีฝ่าทำไร่อ้อยมากมายหลายเท่าครับผม
ครับคือคำนวณมาละ รู้แล้วว่ามันแพง
ครับผม
แล้วไปรู้แล้วว่ามันปลูกได้ในเมืองไทย
ครับผม
จบแล้วครับจบทุกอย่างแล้วปลูกเลยลงมือดีกว่า
ลงมือเลยครับ
ครับผมแล้วจากที่ปลูกมาเนี่ย ดังที่คิดไว้ไหมฮะหมายถึงมันโตเร็วไหมถูกใจไหม
ก็ โตไวครับโตไวมากครับอันนี้ก็
ครับ โตไวมาก
อันนี้อยู่ที่แปดเดือนครับตอนนี้
อันนี้แปดเดือนนะฮะ
ครับผม จาก
แปดเดือนนะครับอันนี้ท่านผู้ชมครับแปดเดือนที่ท่านเห็นนี่ก็คือประมาณสองเมตรครึ่งนะฮะสองเมตรครึ่งมันก็มีต้นสองเมตรครึ่งสามเมตรอะไรมั่งสองถึงสามเมตรนี่แน่นอนนะฮะแปดเดือนนี่ได้แน่นอนอันนี้ปลูกโดยที่เรารดน้ำไหมฮะ
ครับ ครับผม เราอ่าแรกๆเรา ช่วงนั้นก่อนฝนหน่อยหนึ่งครับก็หยดน้ำ
อ๋อเป็นน้ำหยดนิดนึงนะฮะน้ำหยด
ครับเป็นน้ำหยด แล้วก็พอฝนลงเราก็ปล่อยเป็นฝนธรรมชาติ
ปล่อย ครับแล้ววิธีการให้ปุ๋ยให้อะไรยังไงบ้างครับ
อ่าให้ปุ๋ยก็มาขุด ตรงข้างๆต้นประมาณสัก สี่สิบเซน
ขุดข้างต้นสี่สิบเซนนะครับ
ครับผม แล้วก็หยอดปุ๋ยลงไป
อ๋อหยอดปุ๋ยลงไป
ครับผม
นะไม่ไม่ได้ให้แบบหวาน
อ๋อไม่ได้ให้แบบหวานครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะชะล้างเดี๋ยวอะไรใช่ไหมฮะ
ครับผม เดี๋ยวจะชะล้างเพราะว่าถ้าฝนลงก็กลัวปุ๋ยจะไป
ครับ ครับผม
ครับผมก็เลยทำตามที่พ่อเลี้ยงเขาแนะนำมาทุกอย่างเราก็อยากให้ได้
ครับ
ผลผลิตดีเหมือนพ่อเลี้ยง
ครับ
เพราะว่าพ่อเลี้ยงเป็นต้นแบบตอนนี้
ครับ
ครับ
อ่าอย่างนี้นะครับสวนผมแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะให้ท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะยังไม่เข้าใจคือพ่อเลี้ยงคิดเนี่ยเป็นเจ้าแรกรายแรกเลยนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่ปลูกเยอะที่สุดตอนนั้นอยู่ประมาณหนึ่งร้อยไร่นะฮะก็คือแปดสิบไร่แล้วมีพื้นที่อีกหลายหลายแปลงที่ที่ท่านปลูกนะครับรวมแล้วเป็นร้อยไร่รู้ไหมว่าพ่อเลี้ยงคิดเนี่ยปลูกมาอ่าสองปีผ่านไปเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง สองถึงสาม นิ้วนะครับประมาณสามนิ้วเลยนะแล้วสูงคือมันโตเร็วมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าพ่อเลี้ยงคิดคือผมพาไปถ่ายทำตั้งแต่ตอนปลูกมาละสองปีที่แล้วนะครับตอนที่ปลูกใช้ระบบน้ำหยดนะฮะ ดูแลอย่างดีเพราะพ่อเลี้ยงคิดก็ทำทั้งลำไยทำทั้งข้าวโพดทำมาทุกอย่างแล้วนะฮะทำมาหลายๆอย่างปรากฏว่าผลตอบแทนนะฮะผลตอบแทนเนี่ยมาคำนวณบวกลบคูณหารเรียบร้อยปุ๊บกำไรขาดทุนเนี่ยมันเหลือไม่เท่าไหร่นะเหลือไม่เท่าไหร่ท่านก็เลยมองหาพืชชนิดใหม่ที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงราคาแพงนะฮะราคาแพงท่านก็ศึกษานะครับแล้วในเมืองจีนเนี่ยมันตลาดจีนเนี่ยต้องการอะไรก็คือได้คำตอบก็คือไม้ฮวงหัวลี่แล้วก็มาดูในคลิปของหงมู่นะฮะที่ผมพาไปดูทุกที่ในประเทศไทยเมื่อก่อนประเทศไทยยังมีแปลงเล็กๆนะครับเฉพาะแปลงเล็กๆๆอ่าไม่กี่ไร่ประมาณไม่ถึงสิบไร่นะฮะจะเยอะคือเขาจะทดสอบเล็กๆก่อน คราวนี้มันก็มีแปลงใหญ่พ่อเลี้ยงคิดเนี่ย แกทดสอบนะครับเขาทดสอบอ่าปลูกไม่เยอะปลูกไม่เยอะพอเห็นว่ามันโตเร็วโตดีปุ๊บตลาดก็มีก็มั่นใจเลยครับลุยเลยปลูกเป็นร้อยไร่นะฮะแล้วแปลงนี้ถือว่าของท่านเสนาะนี่ถือว่าเป็นแปลงใหญ่ที่สุดนะครับในภาคกลางนะฮะในภาคกลางตอนนี้ นะครับ ถึง สองหมื่น ต้น สองหมื่น ต้นนี่สองร้อยไร่นะฮะท่านลองติดตามดูดีๆนะครับว่าเกษตรกรเนี่ยปลูกหนึ่งไร่หนึ่งล้านหนึ่งไร่หนึ่งล้านหนึ่งไร่หนึ่งล้านสองร้อยไร่ก็คือสองร้อยล้านบาทนะครับอันนี้เป็น เราคิดตีราคาขั้นต่ำนะครับเรทราคาเรทราคาขั้นต่ำเลยนะสำหรับไม้ฮวงหัวลี่ ท่านลองคิดง่ายๆว่าพยุงไทยแพงขนาดไหนนะครับคนไทยรู้กันทั่วไปว่าไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยคือไม้พยุงนะครับคือไม้พยุงแล้วมันมี อ่ามันมีไม้ที่แพงกว่าไม้พยุงไทยเนี่ยสิบห้าเท่าก็คือไม้ฮวงหัวลี่นี่เอง เพราะฉะนั้น ในเมื่อมันแพงกว่าพยุงไทยแล้วมันถูกกฎหมายมันส่งออกได้จริงก็ต้องปลูกกันแล้วฮะปลูกกันแล้วตอนนี้มีความ มั่นใจมากนะครับว่ามันจะเป็นพืชเศรษฐกิจหล่อเลี้ยงชาวบ้านนะครับชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรจะต้องดีขึ้นปลูกไม้ราคาแพงยังไงก็ได้ราคาแน่นอน อ่ารบกวนพาชมนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้
ตรงนี้ที่ท่านเห็นนะครับสุดลูกหูลูกตาข้างล่างน่ะใช่หมดเลยนะฮะใช่หมดเลยก็ปลูกเสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างนะครับ แต่ว่าไอ้ชุดนี้ปลูกไปก่อนไปก่อนหน้านี้มันโตละแล้วก็มีชุดใหม่ปลูกขึ้นมาเพิ่ม
ครับผม
ไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้แนะนำให้นิดนึงนะครับตัวนี้ก็คือข้างๆเลยข้างๆเลยเป็นตัวนี้นะครับอันนี้คือทำอะไรฮะ
อ๋ออันนี้ก็จะขุดล้อมเพื่อจะย้ายที่
ขุดล้อมเพื่อจะย้ายที่ตัวนี้นะครับง่ายมากสามารถที่จะขุดล้อมเพื่อย้ายได้ง่ายๆเลยแบบนี้ครับวิธีการวิธีการทำยังไงฮะ
ก็ ขุดแล้วก็เอาถุง เข้ามาห่อหุ้มครับผม
ครับ ก็ให้ดินเป็นก้อน
ครับให้ดินเป็นก้อน
ให้ดินยังยังเป็นก้อนอยู่รากไม่ขาด
ครับครับผม
แล้วเวลาย้ายไปไม่ตายแน่นอน
ไม่ตายแน่นอนครับ
ไม่ตายแน่นอนแล้วก็มีการรูดใบนิดนึง
ครับ ครับรูดใบออก
เพื่อเพื่ออะไรฮะ
เพื่อให้เขาอ่าจะได้ไม่ไม่ไม่ดูดน้ำเลี้ยงจากต้นครับผม
ไม่คายน้ำ
ครับ
ประมาณนั้น
ใช่นะครับ
ไม่คายน้ำนะครับเห็นไหมครับความสูงขนาดนี้ต่อไปนะครับธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นกันนะฮะก็คือธุรกิจไม้ล้อมนะฮะเขาไปลงไว้เรียบร้อยก็เป็นไม้ล้อมคุณรู้ไหมว่าไม้ล้อมนะครับในประเทศไทยมีเยอะแยะหูกระจงแคนาทุกอย่างนะครับแต่คุณรู้ไหมว่าพวกนั้นยิ่งปลูกยิ่งโตยิ่ง แต่มันก็ไม่มีมูลค่านะครับไม่มีมูลค่าโตมาขนาดไหนปลูกในบ้านก็ไม่มีมูลค่าแต่คุณดูนะครับตัวนี้เป็นไม้ล้อมที่มันมีมูลค่าแพงแพงมาก เป็นไม้มงคลด้วยพยุงจีนนะฮะเป็นไม้มงคลปลูกในบ้านปลูกอะไรเนี่ย ในประเทศจีนที่ผมพาไปดูมาแล้วนะครับ ปลูกรอบบ้านเนี่ยสิบต้นนะครับสิบห้าปีผ่านไปเขาขายต้นละแปดแสนบาทนะฮะตีเป็นเงินไทยแปดแสนบาทรู้ไหมว่าเขาขายไม้ที่ปลูกรอบบ้านแค่นั้นเองไม่ได้มีพื้นที่อะไรเลยปลูกรอบบ้านสิบต้นนะครับเป็นเงินแปดล้านบาทเป็นเงินแปดล้านบาทเพราะฉะนั้นผมเห็นแบบนี้อ่าปลูกสิบต้นได้แปดล้านโอ้โหต้นละแปดแสนอันนี้คือเรื่องจริงในประเทศจีนนะฮะนี่เป็นราคาในเมืองจีนแต่ผมอยากชี้ให้เห็นนะครับว่าเกษตรกรไทย คนไทยนะครับในเมื่อจะปลูกต้นไม้รอบบ้านปลูกตัวที่มันมีค่ามีราคาดีกว่าสิบห้าปีผ่านไปยังได้เงินล้านนะฮะ ถ้าสมมุติว่าเราปลูกหูกระจงนะครับหูกระจงได้ร่มเงาเหมือนกันนะฮะไม้ฮวงหัวลี่ก็ได้ร่มเงาเหมือนกันแต่หูกระจงปลูกสิบห้าปีผ่านไปต้นใหญ่ขนาดนี้ครับแต่ขายไม่ได้เลยมีแต่มันจะล้มทับบ้านนะฮะอันนี้คือแนวคิดที่ต่างกันนิดนึงก็ มูลค่ามันก็ต่างกันผลลัพธ์ก็ต่างกันนะฮะอันนี้จะย้ายไปที่ไหนครับ
โอ้ย้ายไปในในในที่ตรงร่องคลองนิดหนึ่งครับผม
ล่องคลอง
เพราะตรงนี้จะต้องการถมที่ให้สวยงามกว่านี้หน่อย
อ๋อโอเคครับ
ครับผม
ก็ตัวนี้นะครับท่านเสนาะก็อนุญาตแล้วนะครับว่าให้เป็นพื้นที่ดูงานได้ถ้าใครสนใจศึกษามาดูงานตรงนี้ได้นะครับ คุณพ่อเบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าเจ็ดห้าแปดสี่สามสาม
อันนี้นะครับเบอร์โทรเบอร์โทรของพ่อพ่ออะไรนะฮะ
ดำรงครับผม
พ่อคุณพ่อดำรงนะฮะคุณพ่อดำรงก็ดูแลที่สวนของท่านเสนาะนะครับตรงนี้แล้วรู้ไหมครับว่าตรงนี้ตรงนี้นะครับจากนี้ต่อไปนะฮะคนทั้งประเทศไทยจะมาดูงานที่นี่เพราะมันเป็นแปลงใหญ่ที่สุดนะครับแปลงใหญ่ที่สุดที่ปลูกสองร้อยไร่นะฮะสองร้อยไร่ ปลูกไป สองหมื่น ต้นนะฮะมูลค่าสองร้อยล้านบาท ลองคิดดูว่าสองร้อยล้านบาทเนี่ย มันจะเป็นจริงแบบนั้นไหมราคาจริงมันจะได้เท่าไหร่นะฮะอันนี้เราคิดขั้นต่ำนะฮะในสิบปีผ่านไปแต่ว่ากว่าจะถึงสิบปีนะครับเราก็ต้องมาดูการเจริญเติบโตของเขานะฮะว่ามันปลูกง่ายปลูกน้อยมันมันยากยังไงมันสวยงามขนาดไหนมันเป็นเงินขนาดไหนต่อไปคนจีนนะครับก็จะมาดูงานที่นี่คนเวียดนามก็มาดูงานที่นี่ว่าเนี่ยเป็นแหล่งที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่คนจีนเชื่อนะครับไม้ที่คนจีนถือว่าเป็นไม้มงคลที่สุดถือว่าเป็นไม้ที่มีคุณค่าที่สุดในประเทศจีนอันดับหนึ่งเลยนะครับแต่ในประเทศจีนการที่จะปลูกแปลงใหญ่อย่างนี้ก็ยากนะครับเพราะว่า ในในประเทศจีนยังถือว่าเป็นไม้ห่วงห้ามของเขาไม้ห่วงห้ามก็คือยังไม่ได้ปล่อยแบบฟรีนะครับแบบฟรีสไตล์ใครอยากปลูกอะไรก็ได้ไม่ใช่นะฮะในประเทศจีนจะมีกฎหมายห่วงห้ามนะครับเยอะแยะมากสำหรับไม้ตัวนี้แต่ในประเทศไทยมันไม่ใช่ไม้ห่วงห้ามนะครับมันเป็นไม้ ที่ติดบัญชีสองไซเตสสามารถปลูกได้นะครับแต่ต้องขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตัวนี้มีใบรับรองสายพันธุ์รับประกันสายพันธุ์หมดใช่ไหมฮะ
ครับผม
สามารถส่งออกได้จริงทุกต้น
ครับผม
อันนี้ให้ความมั่นใจนะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นเป็นต้นกล้าที่มาจากการขึ้นทะเบียนนะครับรับรองโดยกรมวิชาการเกษตรแล้วขึ้นทะเบียนสามารถขึ้นทะเบียนแปลงปลูกไม้บัญชีสองไซเตสเพื่อการส่งออกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งออกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกต้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมข้างล่างนะครับ ตามลงไปครับจะถามคุณพ่อดำรงนะครับว่าไอ้ตัวนี้คืออะไรฮะ
อ๋อเป็นเครื่องเจาะหลุมสำหรับปลูกต้นไม้ครับผม
เครื่องเจาะหลุมปลูกต้นไม้เร็วมากใช่ไหมครับแบบนี้ไม่ต้องใช้แรงคือประหยัด
เร็ว เร็วมากครับเร็วมาก
ครับประหยัดแรงงานเยอะมากเพราะถ้าสมมุติว่าคุณปลูกสิบต้นยี่สิบต้นไม่เป็นไรฮะแต่ถ้าคุณปลูกเป็นหมื่นต้นนะครับตายแน่ครับถ้าขุด
ครับผม
ถ้าขุดนี่คือไม่ไหวนะฮะแล้วก็ถ้าสมมติจ้างคนมาขุดเนี่ยขุดเนี่ยมันก็ต้องโอ้โหใช้เงินมหาศาลนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่แล้วถ้าสมมติขุดมาแล้วหลุมมันจะประมาณไหนครับ
ใช่ ประมาณห้าสิบเซนครับผม
ประมาณห้าสิบเซนนี่เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับความกว้างห้าสิบลึกห้าสิบครับผมอย่างน้อยครับผม
ตัวนี้เลยนะฮะ ตัวนี้กว้างห้าสิบลึกห้าสิบตัวนี้ดีอย่างนะครับคือว่าถ้าหลุมมันใหญ่เนี่ยหลุมมันใหญ่เราสามารถที่จะผสมปุ๋ยอัดเข้าไปด้านล่างได้นะ
ครับ
เห็นไหมครับประมาณประมาณนี้เลยโอ้โหดินแข็งขนาดไหนก็ขุดได้
ครับ ครับครับ
นี่ก็ค่อนข้างแข็งพอสมควรนะ
แต่อันนี้ดินคือร่วนซุยเราก็ไม่ได้ดึงดินขึ้นมาครับผม
ครับผมก็ไม่จำเป็นก็ปลูกไปได้เลย
ครับผม
นะครับปลูกไปได้เลย
ปลูกได้เลย
ส่วนฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงใหญ่นะครับอีกแปลงหนึ่ง แปลงใหญ่อีกแปลงหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เยอะเหมือนกัน นะ แล้วฝั่งนู้นปลูกใหม่ใช่ไหมฮะ
ครับผมฝั่งนู้นปลูกใหม่
ปลูกใหม่ยังไม่สูงเท่าไหร่
ยังไม่สูงเท่าไหร่เพราะเป็นกล้าพันธุ์เล็ก
ฝั่งฝั่งนู้นนะฮะใหญ่ไหม
ฝั่งนู้นก็โตเท่าๆกับด้านหลังครับผม
อ๋อโตเท่ากับด้านหลังนะฮะ ดูนะครับแปลงนี้นะครับสองร้อยไร่เดี๋ยวติดตามชมกันดีๆนะครับผมจะ ผมจะทำสคริปต์เรื่องนี้นะครับแล้วตามเรื่องนี้ไปจนถึงขั้นขายยังประเทศจีนยังไงนะฮะตามไปเลย เมื่อกี้เราก็ไปดูมาแล้วนะฮะเครื่องเจาะแล้วก็ไปดูตรงด้านหน้าสวนนะครับอันนี้เป็นด้านในของสวนด้านในท่านดูครับโห สุดลูกหูลูกตาเลยครับตัวนี้แปลงนี้นะครับของท่านสนอไม่ถึงไม่ถึงร้อยไร่นะครับประมาณร้อยไร่ได้ไหมตรงนี้
อ่าตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบกว่าไร่ครับผม
เจ็ดสิบกว่าไร่แต่มีสามแปลงนะครับรวมแล้วนะครับของท่านสนอเนี่ยปลูกไป สองร้อยไร่นะครับสองร้อยไร่เป็นแปลงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับ ใหญ่ที่สุดในภาคกลางแล้วกันนะฮะในภาคกลางเพราะว่าทางภาคเหนือมันมีแปลงของบริษัทอยู่นะครับซึ่งซึ่งใหญ่กว่านี้นะหลายร้อยไร่ แต่แต่ตัวนี้สองร้อยไร่นี่ถือว่าใหญ่ที่สุดในเขตเพชรบูรณ์นะฮะเขตภาคกลางตรงนี้ท่านใดที่สนใจที่จะมาดูงานก็โทรไปตามเบอร์ที่ที่กล่าวมาแล้วนะครับ ต่อไปตรงนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้นะฮะมาดูงานสำหรับเกษตรกรที่อยากจะมีรายได้นะครับอยากจะมีรายได้ จากพืชที่มีมูลค่าเพิ่มสูงราคาสูง อันนี้มี ใช้น้ำเนี่ยคือนี่คือน้ำหยดใช่ไหมฮะ
ครับผมน้ำหยด
ระบบน้ำหยดนะครับลองลองดูนะครับอันนี้แถมให้นิดนึงจะเป็นน้ำหยดประมาณนี้นะครับนี่ก็แค่เปิดวาล์วก็ลงมาเลย
ครับผม
เราต้องมีถังพักใช่ไหมฮะ
อ๋ออันนี้พอดีใช้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์อันนี้ไม่ได้ไม่ได้พักน้ำครับผมอันนี้ดูดตรงเลยครับ
อ๋อ ดูตรงมาแล้วปล่อยเลย
ครับผม
พลังงานแสงอาทิตย์ที่ที่นู่นใช่ไหม
ที่ครับ
ที่นู่นก็คือเราไปดูพ่อเลี้ยงคิด
ครับผม
พ่อเลี้ยงคิดนะฮะพ่อเลี้ยงคิดที่ลำพูนนะอันนั้นคือต้นฉบับต้นแบบของน้ำหยดที่ใช้กับไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดเนี่ยแหละของท่านใช้ระบบน้ำหยดแบบนี้นะครับแต่ของท่านทำถังข้างบน
ครับผม
ตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นข้างบนเลยคือดันมาแล้วออกมาเลยนะฮะแบบนี้ปล่อยน้ำไปเลยครับแบบนี้นะฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นบน
น้ำไหลตลอด ก็ทำให้มันโตเร็วนะฮะอันนี้กี่เดือนครับ
อันนี้ก็ เจ็ดเดือนถึงแปดเดือนครับผม
เจ็ดเดือนถึงแปดเดือนนะครับก็ถือว่าถือว่าโอเคนะฮะเพราะว่าจากต้นกล้าที่มันต้นเล็กๆนิดเดียวนะครับกว่าจะโตได้ขนาดนี้ก็ต้องอาจต้องใช้เวลานิดนึงนะครับท่านลองดูฝั่งนี้ด้วยนะฮะฝั่งนี้เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นร้อยสองร้อยไร่นะร้อยสองร้อยไร่ มูลค่าสองร้อยล้านบาทนะครับสองร้อยไร่สองร้อยล้านบาทสำหรับไม้ตัวนี้ผมคำนวณให้ง่ายๆนะครับผมคำนวณให้ง่ายๆว่าไม้ชนิดนี้คุณพ่อรู้ไหมครับว่าไม้ชนิดนี้ในประเทศจีนนะฮะต้นละนะครับอายุสิบปีเนี่ยไม้อายุสิบปีเนี่ยต้นละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ไม้ชนิดนี้นะครับคือมันแพงมาก ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทแต่ในประเทศไทยนะครับเราไม่เอาขนาดนั้นในประเทศไทยเราตีต่ำต้นละหมื่นพอนะครับ
ครับผม
ต้นละหมื่นบาทนะครับถ้าในประเทศไทยต้นละหมื่นบาทคุณรู้ไหม หนึ่งไร่ปลูกได้หนึ่งร้อยต้นนะครับระยะปลูกก็คือสี่คูณสี่เมตรนะครับระยะปลูกที่ถูกต้องจริงๆเลยนะครับในประเทศจีนและในเวียดนามเนี่ยเขาปลูกกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะฮะก็ได้คำตอบว่าระยะปลูกที่เหมาะสมที่สุดก็คือสี่คูณสี่เมตรเพราะฉะนั้นไร่หนึ่งเขาปลูกได้หนึ่งร้อยต้นหนึ่งร้อยต้นต้นละ หนึ่งหมื่น ก็เป็นเงินหนึ่งล้านบาทนะฮะอันนี้เราคิดขั้นต่ำนะถ้าสมมติราคาไม้อยู่ที่ต้นละ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะเราไม่เอาต้นละ ห้าหมื่น ไม่เอาต้นละแสนเหมือนที่จีนเราแค่ต้นละหมื่นมันก็ได้หนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทต่อไร่นะครับใช้เวลาสิบปีโดยที่ถ้าเราปลูกติดเรียบร้อยปุ๊บไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเลยติดแล้วนะครับยืนต้นได้แล้วจบครับจะเหนื่อยประมาณปีสองปีแรกนะครับจะเหนื่อยเหนื่อยในเรื่องของการดูแลวัชพืชใส่ปุ๋ยรดน้ำนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามันโตแล้วติดแล้วเราก็ปล่อยให้มันโตตามธรรมชาติได้มันเป็นไม้มูลค่าสูงนะครับที่สมควรที่จะมีไว้นะฮะสวนสวนไหนนะครับสวนอื่นนะฮะที่ทำอ้อยอยู่ทำอ้อยทำมันสำปะหลังทำปาล์มน้ำมันทำยางพาราทุกอย่างนะครับท่าน ท่านไม่ต้องไปเลิกนะฮะท่านปลูกตัวนี้เสริมเข้าไปนะครับหรือท่านใดที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแบบสวนนี้นะครับเปลี่ยนเลยตรงนี้ที่เคยทำอ้อยมาก่อนไม่ทำแล้วนะครับเพราะมาดีดตัวเลขนะครับบวกลบคูณหารต้นทุนค่าใช้จ่ายทุกอย่างกับกำไรที่มันได้มามันไม่คุ้มนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวนี้เราปลูกตั้งแต่ตอนแรกปุ๊บทิ้งไว้มันเป็นไม้มันเป็นไม้ยืนต้นนะฮะซึ่งมันโตเองมันโตเองพอถึงเวลาเก็บเกี่ยวปุ๊บ ไอ้ตัวนี้มันไม่ต้องไปกรีดเหมือนยางพารานะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ต้องมาเหนื่อยทุกวันไม่ต้องมาเก็บเหมือนเหมือนปาล์มน้ำมันนะครับซึ่งต้องจ้างแรงงานตลอดนะฮะมาเก็บผลปาล์มเนี่ยทุกสิบห้าวันเนี่ยมันต้องจ้างแรงงานตลอดทำอย่างอื่นอ้อยก็ต้องใช้แรงงานนะครับมาตัดทุกปี อ่าข้าวโพดเหมือนกันคุณต้องมาหยอดเมล็ดทุกปีคุณต้องมาหักข้าวโพดทุกปีนะครับ ทุกอย่างมันค่าใช้จ่ายเป็นต้นทุนหมดแต่สำหรับตัวนี้ลงทุนครั้งเดียวจบนะฮะจนถึงขายเพราะฉะนั้น ผลตอบแทนหนึ่งล้านบาทต่อหนึ่งไร่สำหรับเกษตรกรสมมติท่านมีสิบไร่ก็สิบล้านบาทนะครับท่านมีสิบไร่ท่านปลูกไปเลยสิบไร่สิบไร่หนึ่งล้านบาทอันนี้เราพิสูจน์มาแล้วนะครับว่ามันปลูกได้จริงนะครับแล้วมันเข้าแก่นจริงในเมืองไทยนะฮะเข้าแก่นจริงก็คือ กลับไปดูนะครับคลิปย้อนหลังนะฮะคลิป YouTube ย้อนหลังของ ไม้ฮวงหัวลี่นะครับ search เข้าไปใน Google ก็ได้ไม้ฮวงหัวลี่เข้าไปดูใน YouTube นะฮะไม้ฮวงหัวลี่ ไม้พยุงไหหลำก็ได้เดี๋ยวมันจะขึ้นมาแล้วท่านไปดูว่าสามปีมีแก่นจริง รับประกันเลยนะครับว่าไม้ชนิดนี้เราปลูกทดสอบในประเทศไทยมาแล้วสามปีมีแก่นจริงนะครับเกือบทุกต้นนะฮะมันจะเริ่มเข้าแก่นปีที่สามแล้วปีที่สิบสามารถขุดขายได้นะครับขุดขายได้ อ่าก็ตลาดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะบริษัทหงมู่ก็รับซื้ออยู่นะครับรับซื้อตัวนี้แล้วก็มันจะมีบริษัทจากจีนนะรับซื้ออีกหลายบริษัทขออย่างเดียวว่าให้ท่านมีของตอนนี้เราไม่ขออะไรมากครับขอให้ท่านปลูกซะก่อนขอให้มีของแต่ที่แน่ๆท่านมั่นใจได้เลยว่าไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนคือไม้ตัวนี้นะครับแล้วตัดสินใจมาดูตัดสินใจ ปลูกนะครับปลูกไปสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณคุณพ่อครับกราบกราบขอบพระคุณแล้วก็ขอบคุณท่านเสนาะนะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการนะครับเพื่อเป็นวิทยาทาน เพื่อให้เกษตรกรรายอื่นๆทั่วประเทศไทยนะครับที่ทำพืชผลทางการเกษตรอย่างอื่นแล้วหมดความหวังนะฮะกับพืชผลทางการเกษตรปลูกตัวไหนมันก็เจ๊งปลูกตัวไหนมันก็ราคาถูกนะฮะท่านกลับไปคิดใหม่นะครับตัวนี้ปลูกแล้วดีแน่นะครับสร้างรายได้แน่นอนสำหรับวันนี้กราบขอบคุณและสวัสดีครับ